โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ตังเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 7.57 ดอลลาร์นะครับ โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับทำการถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินนะครับผมสามารถถอนได้2ช่องทางก็คือถอนเข้าบัญชีคริปโตวอลเล็ตถอนเข้ากระเป๋าธนาคารหรือสมุดบัญชีธนาคารของเราได้โดยตรงนะครับสะดวกสบายมากๆซึ่งการถอนเงินนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับผมมาทำการนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไปก่อนเพื่อที่จะให้มันตรงกับชื่อของเรานะครับ1คนสามารถสมัครได้1 ID เท่านั้นนะครับเขาก็เลยมีการให้เรายืนยันตัวตนแล้วก็ ให้เราแอดบัญชีธนาคารเข้าไปแต่ถ้าใครไม่มีบัญชีธนาคารก็สามารถถอนเงินเข้ากระเป๋าคริปโตวอลเล็ตได้ อันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆมาที่คำว่าของฉันแล้วก็ไปตั้งค่านะครับรหัสผ่านกองทุนตรงนี้ก่อนรหัสผ่านเงินทุนนะครับก็รหัสเก่าถ้าคุณไม่มีรหัสเก่าถ้าคุณเข้ามาครั้งแรกนะมันจะให้คุณกรอกรหัสแค่2ช่องเท่านั้น นะครับส่วนใครที่เคยกรอกแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นรหัสเก่ารหัสใหม่แบบนี้ ก็กรอกหรือตั้งค่าไปได้เลยนะครับประมาณนี้ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับใครที่จะถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารหลังจากที่เรายืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะกดคำว่าผูกกระเป๋าเงินแล้วก็กรอกเลขบัญชีธนาคารกรอกชื่อเจ้าของบัตรแล้วก็เลือกธนาคารได้เลยมีกสิกรมีกรุงเทพกรุงไทยคือมีเกือบทุกธนาคารเลยนะครับ กดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่คำว่าถอนเงินนะครับเพราะว่าการถอนเงินไม่มีขั้นต่ำนะถอนเท่าไหร่ก็ได้อันนี้ผมได้รายได้มาประมาณ 7.57 USDT นะครับผมก็จะกดเข้าไปครับถอนเงินนะครับแล้วผมก็จะทำการเลือกวิธีการถอนว่าเราจะถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารหรือ USDT เนี่ยจะเป็นข้างบนก็เป็นกระเป๋าคริปโตส่วนถ้าใครจะถอนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงเลยก็คือกด THB นะครับแล้วก็ ถ้าใครยังไม่ผูกบัญชีนะก็คือให้มาตั้งค่าตรงนี้แต่ถ้าใครตั้งค่าแล้วนะครับมันก็จะขึ้นให้เราเลือกเลยนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะสอนถอนผ่านบัญชีธนาคารนะวิดีโอนี้ผมจะถอนเข้าบัญชี คริปโตก่อนนะครับ แบบนี้ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะถอนผ่านบัญชีBEP 20 หรือ TRC 20 นะครับ BEP 20 เนี่ยค่าธรรมเนียมมันน้อยนะครับก็คือน้อยมากๆนะครับส่วนในส่วนของ TRC 20 จะเป็น Tron BEP 20 เนี่ยจะเป็น BNB Smart Chain ผมก็เลือก BEP 20 ทีเนี้ย เราไปกดกระเป๋าที่อยู่ wallet ของเราที่ไหนอันนี้ผมจะยกตัวอย่างของ Binance TH นะครับ พอเรากดเข้ามาที่ Binance TH เสร็จแล้วนะครับผมก็ให้กดคำว่าฝากนะครับไปที่ กระเป๋าเงินหรือว่าหน้าหลักก่อนนะครับกดคำว่าฝากครับ แล้วให้เลือกเป็น USDT ครับถ้าไม่เห็นก็พิมพ์เลยครับ USDT USDT แบบนี้ก็กดเข้าไป มันก็จะให้เราเลือก Network เมื่อกี้แหละครับ ก็คือ BEP 20 TRC 20 นั่นแหละครับเขาเรียก Network นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ถ้าใครเลือกเป็น TRC 20 ก็กดอันนี้ แต่ถ้าใครเลือกเป็น BEP 20 ก็กดอันนี้ กดจิ้มเข้าไปครับ มันก็จะมีเลขให้เรา Copy ครับ กดเข้าไปครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ผมใครที่ ใช้งานคริปโตครั้งแรก มันจะให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเคยใช้แล้วก็คือไม่ต้องยืนยัน กด Copy เลขท้ายกระเป๋าครับตรงนี้ กด Copy ครับ มันก็จะขึ้นว่าคัดลอกไปยัง clipboard แล้ว ก็ให้เรากลับไปที่ F นะครับ ทีนี้เมื่อเข้ามาที่ F แล้วก็กดวางตรงนี้ได้เลยนะครับ กดจิ้มไป1ครั้งแล้วก็กดแช่1ครั้ง แล้วก็กดคำว่า paste หรือวางได้เลยครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากดวางไปแล้วนะครับ ผมเราจะถอนเท่าไหร่ครับ จำนวนถอนขั้นต่ำไม่มีนะครับ ก็คือ0ก็กดคำว่า all นะครับ มันก็จะขึ้นมา 7.57 นะครับ รหัสผ่านการซื้อขายนี่แหละครับ ก็คือที่ผมพาตั้งเมื่อกี้นะครับ ก็คือตั้งไปเลยนะครับ กดกรอกไม่ใช่รหัสผ่านเข้าสู่ระบบนะนี้เป็นรหัสซื้อขายนะครับ กดถอนเงินครับ อ้าว รหัสผ่านความปลอดภัยผิดแล้วบัดนี้ ซวยแล้ว กดถอนครับ ส่งเรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อย ต้องมาดูไปที่ประวัติซื้อขาย แล้วก็มาดูที่การถอนเงินสดของเราครับ เนี่ยครับ ถอนเงินสด 7.57 นะครับ มาดูกันครับว่ามันจะเข้าตอนไหนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9:52 น.นะครับ ก็เดี๋ยวถ้า เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวถ้ามันเข้ามายังไงผมจะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ ก็รอไปก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ตังเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 7.57 ดอลลาร์นะครับ ก็ตอนที่ผมตัดคลิปอยู่นะครับ มันก็เข้ามา ตอนนี้ผมก็มาเช็คดูแล้วว่ามันเข้ามาจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับหลักฐานการถอนเงินว่าเราสามารถถอนเงินได้จริงๆนะครับ โอเค ก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Up เต้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ